มาต่อกันค่ะทุกคน EP 2นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกู้อีกหัวหนึ่งนะคะ ทุกคน กู้กัน อีกหัวหนึ่ง จะได้หรือเปล่านะ
เห็นมีปลาสักตัว
เก็บตรงนี้ไป
จะไปเก็บไงฝั่งนู้น
ฮะ
ถ้าผม
ตรงนี้น้ำลึกเหรอหญิง
ตอนที่ว่าดักอะลึกแต่ว่าตอนเนี้ยไม่รู้นะเพราะว่า
นั่นไงแกเห็นตัวปลาแล้วหญิง
เห็นก็เห็นแล้ว
นั่นนั่นนั่น
เห็นก็เห็นแล้ว
เอ้า
ตอนดักอะลึก
เดี๋ยวแกต้องเอารองเท้าไว้ตรงไหนวะ <laughs> เดี๋ยวเอารองเท้าไว้นะ หญิงเดินตีนเปล่ามา
มันต้องถอดไว้ตรงป๋องน่ะหญิงถอดไว้ตรงป๋องป่ะ
เออหญิงถอดไว้ตรงป๋อง แล้วก็จะถอดไว้ตรงกระป๋องเหมือนกันไกลๆ
ขาไปโดนแล้วนะ
ฮะ
ขาไปโดนนั่น
ขาใคร
นี่ก็เตอ
อ๋อ
อ้าว
พอได้ปะ นี่ทุกคน นี่เห็นปลาหรือยัง
ท้ายเรือติด
นี่ตรงนี้ที่แกยืนอยู่เนี่ย2 ตัวแล้วนะ
ดี
น้องพี่สาวไป โกตรงนู้น นี่น้ำลึกเกือบแค่อกอะ มีแต่กอไผ่ทั้งนั้นเลย
เก่ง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 จังเลย
ตัวเล็ก
เก่ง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 
แม่ นั่งเรือมาหาน้าเร็วเร็ว โกไหม โกไหมครับ โกไหมครับ ตัวเล็กโกไหมครับ
เล่นดีเลยครับ ยืนดีๆน้องยืนดีๆ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
โอ้ ตรงนี้ลึกหน่อยตรงนี้เป็น แอ่งลึกหน่อย
นี่ดูค่ะทุกคนต้องว่ายน้ำเก็บนะคะ น้ำลึก เอาหัว หัวตีนลึกเอ้ยตีนลึกไปดักตรงนู้นตรงตื้นเอาหัว <laughs> ตีนสั้น มาดักตรงลึก
<laughs> ดักผิดไง
โอ้แต่หัวเนี้ยได้เยอะเลยอ่ะ อืม เยอะมาก
แต่ทีนี้ตัวมันเล็กถ้าดักข้างบนนู้นน่ะตัวใหญ่
เออตัวมันเล็กเนาะไม่ค่อยโตเท่าไหร่
ถ้าดักข้างบนน่ะตัวใหญ่เดี๋ยวเย็นนี้จะไปดักข้างบน
อืม
ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วมั้ง เพราะว่า
มีเมื่อกี้แก้วเห็น
ตรงเนี้ย
อืม ก็มีเนี่ยมีเนี่ย
อยากกินหอยขมอ่ะ
มีไหม ที่นี่มีไหม
มันตอนช่วงนี้ไม่รู้อ่ะแต่ว่า
แต่พื้นเนี่ยมันเป็นหินน่ะ พื้นที่แก้วเหยียบน่ะ
เพราะหอยขมมันต้องอยู่ข้างบนเป็น
มันเป็นหิน
ข้างบนน่ะตัวใหญ่ จะมาได้ปะเนี่ยจะลึกปะเนี่ย
หรือแก้วก็ว่ายน้ำเป็นเนี่ย
<laughs> เพราะว่าตอนดักอะมันลึกอะ
หรือแก้วก็ไม่กลัวเพราะแก้วก็ว่ายน้ำเป็น
ลึกจริงๆว่ายเป็นก็มา
เดินไปทำไมเนี่ยเดินชิดริมมันไม่จับต้นใบไม้เพื่อมันมีลมมันตกวบลงไปเลยน่ะ จับมันริมจับต้นไม้ไว้ มันตรง น้องน้องน้อง น้องน้อง
น้ำลึกเนี่ยท่วมหัวค่ะทุกคน อันนี้แก้วกำลังว่ายน้ำอยู่
ลึกไหมแกออก
ลึกท่วมหัวเลย
อย่าเดินไปนะเลยก่อนเขาตกต้นน้ำเกี่ยงกันน่ะถึงตรงนั้นน่ะ
จมซื้อใหม่
เอ้ยจำเพื่อ
โอ้ย
ตรงนี้มีจีนแล้วตรงเนี้ยแบบเนี้ย
ไม่อะ
มันต้องดักไปทางโน้นก่อนเนาะ
งานมีสว่าง
เดี๋ยวเย็นนี้
อุ้ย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  หิน
ต้องไป ดักข้างบนดีกว่า โอ้ย
เฮ้ยเหยียบได้แล้ว
ที่เดิมแหละดีแล้วดันเปลี่ยนที่
โอ้ย อยู่ก็มาว่ายน้ำออกกำลังกาย วิวสวย
นี่ก็เอา นี่ก็เอา นอกไปปลาไปมั้ง
โอ้โหนี้ ติดเยอะมากขยะก็น้อย ไอฉายจริงๆเลย
โอ้ย แต่ตัวเล็กตรงนี้
ของแก้วยังได้ว่าตัวใหญ่เนาะ ใหญ่หน่อย
ข้างบนอะไร
หัวแรก
เฮ้ยปล่อยไป
หัวแรกได้ตัวใหญ่หน่อย
หอยขมไม่มีแต่ตัวอย่างนี้แค่นี้
เอาไปใช้เนี่ยไม่ได้
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปปลดปลากันค่ะ กลับไปปลดที่บ้านนะคะ
ยัง
ไปค่ะ
โอ้ย
หอยอะไรอะ
ไม่ปล่อย
เชอรี่เหรอ
อยากกินอ่ะ โหมีตัวเดียวเอง
มีตัวเดียว เฮ้ยหนาว
ตัวเดียวก็ต้องกินได้อย่าง
ถ้าลมไม่พัดเนี่ยมัน
เดี๋ยวไปก่อน
ถ้าลมไม่พัดเนี่ยมันไม่หนาวนะ
เอ้ย
เออ
รู้ยังไงน้องดูก่อนน้องก่อน
เดี๋ยวเรา จะมาปลดปลากันนะคะเนี่ยทุกคนดู ได้หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยดู ดูค่ะ นี่แต่หัวนี้ ได้เยอะกว่านะ แต่ตัว ค่อนข้างเล็กนะไม่ค่อยโต ไม่รู้ใครได้เยอะกว่าใครกันแน่นะ <laughs> นั่นอะไรอ่ะมันเหมือนปลากดเลย
ตัวคนเล็ก
ปลากด แต่ว่าตัวไม่โตนะ นี่เดี๋ยวเรามาปลดปลาของเรากันดีกว่า
บอกเห็นหลวงเลยตัดไว้กันเลยไม่ได้เจตนาจะไปว่าไปดักปลาแล้วไปหัวมันเหรอ
มันต้อง หญิงรู้ป่ะหญิงต้องทำไงหญิงต้องแก้ ออกเลย ของแก้วแก้ไม่ได้อ่ะ มันต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะถ้าเป็นไม้อย่างนั้นอะแก้เลยแล้วมันจะง่ายง่ายมากเลยไม่มันไม่เป็นอีลุงตุงนางอย่างนี้ละ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
เออ ง่ายมากเลยอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ตอนนั้นมันต้องมัดไม้ให้สูงหน่อยเพราะหัวมันยาวอ่ะ
มันต้อง มีไม้สูง
มัดให้มันสูงยังว่าจะไว้จะ
ๆนี่แกยังหาต้นสายปลายเหตุยังไม่เจอเลย
เดี๋ยวช่วยกันปลดอันนี้ก่อนก็ได้ แต่ว่าเสร็จแล้วนี่ต้องควักต้นไม้ไป ไว้กองเผาอ่ะ
นี่ทุกคน ตัวใหญ่
ว่า มาไงมั้ง จริงๆ
นั่นนั่นนั่น
แหม่มแหม่มแค่แหม่มแหม่มแล้ว
นั่น นี่ แมวแมวแล้วอะหิวแล้วอะ
แหม่มพัดลม
จะแมวพัดลมอะ เดี๋ยวต้องเอาปลาเอาก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยเอาขยะทีหลัง
ไม้แบบนี้เราทำอย่างนี้เราตัดแบบหักผลมันเลยมันหยาบ อย่างนี้
นี่ได้ปลาตะกับด้วย ปลาบูด้วยก็เยอะเหมือนกันนี่หว่า
ไม่ปลาเนี่ยมันติดตั้งแต่
นี่อะไรเนี่ย
น่าจะติดช่วงดึกอะ ช่วงประมาณ
เลไม่ดีเลไม่ดี
3-4 ทุ่มอะเนาะ
โอ้ยทำเลดีๆยก
เดี๋ยวเย็นนี้แหละแก้ว
มันก็แต่มันไม่ทำหลายโลมันเลไม่
แต่ตายังใสอยู่เลยอ่ะใสปิ้ง
เออ
ดี
มันเป็นบางตัวไงแต่บางตัวเป็นหัวค่ำก็จะ
อ้าว น้องดูหนังเปล่า
ได้
น้องดูหนังเปล่า
เดี๋ยวดู
น้องไปดูหนังเลย
โอ้ยมีหนาม นะเนี่ย
ที่เห็นเอามาขึงไว้ตรงนี้เห็นเอามาเย็บกันอ่ะเห็นเย็บสองหัวติดกันนั่นน่ะ
จะใส่น้ำแข็งนะมือชา
ที่เอาลงไปส่งซื้อน้ำแข็งมาใส่ไม่ใช่เหรอ เขาซื้อน้ำแข็งใส่
ตัวปวดปะ
ไม่นะไม่ให้เขายืมถือให้ไปหน่อย หรือไม่เดี๋ยวให้เขาเติมลมให้นั่นก็ได้ ฝากให้เดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่ก็ได้เดี๋ยวฝ่ายจะโปรเซ็ต เพราะว่าใบไม้มันเยอะ
พี่พงษ์
พี่
รบกวนหน่อยไปซื้อน้ำแข็งให้หน่อยอะ
แข็งธรรมดาแข็งอะไร
แช่ป้า
ปลาเดี๋ยว ไม่มาแล้ว ปลาใบไม้เยอะ ไหนสะพานเลย ปลาใบไม้เยอะนะปลาใบไม้บานใบไม้อะไรเนี่ย ไม่ได้ไหนเท่าไหร่ โอ้ โอ้ปลาอะไรหนึ่งตัวแล้วก็มาใต้พานเนี่ย ปลาหนีสุดแล้วน้ำมัน มาก น้ำเนี่ยลดลงตรงนี้เลยมันไม่ได้ลดตรงนี้เลยนะ ก็เปิดอ๋อเปิด แต่ว่าอยู่ที่ลาดอ่ะ มันแห้งอยู่นี่เลยอ่ะเป็นเม็ดอ่ะ เออ ลอยบน ตอนเช้าแต่ตอนเช้าลอยอยู่บนเลยไงเพราะตอนเย็นดักน้ำมา ท่านบก ดาวมันตึก
ไม่บนบกอะ ไม่เหมือนปลาทะเลอะ
มันเนี่ยซื้อได้วันหมู่ของซื้อก็ได้นะขวายอะไรหน่อย
ปลาทะเลติดบก
ซื้อมาเลย ไหนเนี่ยเรื่องเราซื้อกันเลยทำซ้ายซื้อมาที่ดูทำถึงเนี่ย 5 บาท
เดี๋ยวดูสินี่
กับ
ไม่รู้เขาพันยังไง
ไม่โตแล้วมันเยอะนี่หัวอยู่
อ้วนยาวไม่ค่อยชอบมันปลดลำบาก มันต้องมัดให้สูงกว่านี้อ่ะ
คนเรามันหนักนะไม่เป็นไรลาไปแล้วเดี๋ยวเราเอาอะไรไม่กวาดขยะที่หนีไปดินไปอะไรแล้วซัก
แค่เวลาปลดขยะออกเอาออกนะเอาออกไปใกล้นะขยะ
เราขาฝา ดแม่งเลย ฝาดออกเลย
มันจะได้ไม่ไปติดตีนอ้วน
เอากี่ถุงกันอ่ะเอาสองถุงพอละ
สองอ่ะ
สองถุงพอแล้วมั้งถุงเหรอ
ก็เดี๋ยวใส่ สองถุงเราไม่มีเกลือเม็ดใบข้าวเลยนะ
อะไรเกลือผงก็ได้เรียก
เอาอ่ะ
เกลือผงเนี่ยก็ได้
เออเกลือผงหน่อยอ่ะ
เกลือผงเนี่ยเพราะมันเหม็นหึงเนี่ยลูก
ไม่เวลาเราโรยๆแล้วน้ำแข็งจะได้ไม่ค่อยละลาย
เออ
อุ้ย หนาว
อาที่ก็จะแม้มอย่างเดียว
อุ้ยหนาว
เวลาลมมันเนี่ยลมพัดไปหนาว เนี่ยของเขาพัดเขาอ่ะ เขาก็ วนเขาก็ดักอย่างนั้นไอ้วนเขาไม่ดักให้มันบางทีก็อยากดักไม่ค่อยไปดักเนี่ย พอกินเขา
อ๋อ ลูกใหญ่ๆป่ะ ปากต้นไม้ทิ้งเลย โอ้ โอ้เขาเรียกจับว่าไปอ่ะ
โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
อืม
ไม่ไม่ ไม่ใช่น้อยนะเนี่ยตังเบิร์ก
เยอะอะเกือบกิโลน่ะเนาะ
อืม แค่ใบไม้ไปบังตัวมันเอง <laughs> มองไม่เห็น
เออไม้มันบางมัน
เนี่ยตังเบิร์ก
ตายแล้วอีบู
เจ๊บอกว่าเอา
ตายหมดละ
ตายเลย
ต้มหวานต้มแบบกลางละกลางละลายอ่ะ
อ๋อก็ได้ แต่คนฟันเดียถอด ข้าวเกลือแล้วถอดขอบข้าวเกลือแล้วถอดขอบ
อืมแต่เจอกระถอดอย่างนั้นแหละ
ถอดเกลือดี
เดี๋ยวแบ่งเอาตัวที่ในตู้ไปด้วยบังก็ได้เยอะ
เออเดี๋ยวพี่ละไม้
ถอดเกล็ดผ่าท้องแล้ว
น้อยแต่น้อยต่อไปเดี๋ยวพี่ละไม้เยอะแยะ เอาไปพอหาอย่างนี้
เอาไปทอดกรอบอย่างเดียวกินเล่นกินกับส้มตำ
น้องก็จะไปนะ นะ น้องก็จะไปนะ นะ ไปหรือเปล่ามันต้องเริ่มไม่ป่วยฮะ
โอ้ยไม่ต้องเอาไปอ่ะ นี่จะไปรีบๆอยู่
ไปแล้วนะมองตาม
เดี๋ยว
ไปแล้วมองมองสมบัติไว้สมบัตินะสมบัตินะ
ไปเถอะโอ้ยก็เขาก็มองอย่างนั้นแหละแหมว่ะ ไหนว่าดังกี้ถิ่นทำไว้อ่ะ
นะ
ไอ้ถิ่นรื้อไว้ดังเกี้ย
ไม่รู้มันพันกันหมด
ไอ้แก้วนี่มันมาทำพังพังเกลี้ยงเลย นี่เดี๋ยวมันเอามานั่นไว้เนี่ย ไปรื้อเอามาพันหมดเออ น้อง
เสียงดี มันจะแมมอย่างเดียวนะ
ตื่นมาก็แม่มแม่มแม่ตั้งแต่เช้ามืด ให้กินนมเขาไม่กินนะเขานอนเขาเล่นเขาหัดพูดนะ เขาจะหัดพูดเขา เอา ก็มาสำลักน้ำลายอะสิแบบนั้นน่ะ
อ่า อุ้ย
นี่เชื่อน้ำไม่ได้ เกี่ยวเลยอุ่นอ้วน
เดี๋ยวก่อนปลาหมดก่อน เดี๋ยวปลาหมดก็ กดเองบายแล้ว ปลาหมด
นี่ มันจังจริงๆเลยนะ
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่น้อยนะเนี่ยเราแล้วก็ไม่ถึง10 ตัว ขยะบังมันเนาะ
จับขยะไม่โดนตัวมันเลย ไอ้เหี้ยปู
อุ้ย
จะตกใจเกือบหนี้เพื่อเมื่อวานก็เลยตวงเนี่ย มันจะมามีปลายินว่าทำไมของอาพักอ่ะเขาได้มาเนี่ยปลาเขาเนี่ยเป็นแผลเป็นแผลปูมันกิน มันขีบกินหางมั่งกินตัวมั่งมันขีบกิน
หมดแล้วทุกคนนี่ นี่หมดแล้ว นะหมดจริงๆดู อันนี้หัวของแก้วนะได้ ตรงนี้เลย หลายตัวอยู่นะ นี่ทุกคน เยอะอยู่นะเนี่ยเป็นกิโลเลย ได้กิโลแหละเนี่ย ให้แก้วช่วยปลดไหม
จะปลดไปสิ
ปลาน่ะ นี่มาปรากฏก่อน
ไม่ยังไม่นี่เนาะยังไม่เอี่ยมนะ กดเอาไปได้มันไม่ตู้เย็นแช่ ถึงอยากได้มาไวๆเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ากระตังมัน
โอ้ย มือมันชา
ตัง
น่ะมือมันชาไปหมดเลยมันเย็นอ่ะ
แล้วในสระแก้วไม่มีเหรอ
เนี่ยออกหมดแล้ว
เออมันออกตามน้ำฝนนะแต่ที่จริงมันน่าอยู่เนาะไม่ได้มีอะไรสระไว้เหรอ ไม่มีสิ่ง
แต่ถึงมันจะอยู่มันก็ไม่น่าจะรอดอ่ะ
นั่นน่ะ
ว่าไหมมีไอโด
โด น่ะ
ไอโดไอโดเข้ามาจะสงสัยจะเกลี่ยง
อืม โดกินหมดเนี่ยไม่มีอะไรกินอ่ะ ก็ที่จริงไงคิดว่าไอโดอะมันกินปลาลื่นๆนะที่แท้อะมันกินปลานี่ด้วยก็เห็น
กินหมดแหละ
เขาบอกว่าเขาจะเอาไปตกไอโดอ่ะปลาสูบอ่ะ คนก็ไปหา ไม่รู้ใครเขาไปตกปลาอะไรแล้วก็เกาะเก็บทิ้งไว้เก็บใหญ่เลยนะ ข้างบนสายอ่ะ เก็บใหญ่เก็บใหญ่แบบเข้าไปนู้นไปนู้นเนี่ย เป็นปลาสูบใหญ่ก็ไม่รู้
อุ้ยหนาว ไปมาก็ได้เยอะผู้หญิงอย่างนี้เนี่ย
เออ
อืม
แต่อันนี้มันตัวเล็ก เออต้มให้ล็อกกี้ เล็กๆแกจะเอาตัวไหนก็เลือกเอาไปได้นะ
ทอดกรอบดีนะ
แกจะเอาไปก็เลือกเอาไปเลยเนี่ยตาดำๆอ่ะ ตาดำๆก็จะเอาต้มมาล็อกกี้นะ การไม่อยากได้ โอ้ยหนาว
โอ้ยมือชาหมดแล้วเนี่ย
เย็นเนาะ เนี่ยเย็นๆอย่างเงี้ยดีเนี่ยมะยงชิดจะออกลูกดีเนี่ยถ้าออกช่วงนี้นะ ได้เลย ถ้าออกดอกช่วงนี้แล้วก็ มีลูกก่อนเขานะเนี่ย จะออกหน้าไหวออกช่วงนี้ได้ลูกได้ตังค์แล้วเนี่ย
อ้าวหิวนะ เออคนละกล่อง
อ้าวแล้วนึกว่าเอาขนม
แก้วแก้วกล่อง อันนี้เอามากินป่ะ
เอาที่กินเนี่ย
ฮะอ้าวคนละครึ่งไงแม่คนซื้อแม่กินเลยเนาะ
เอาเขาไม่ขายเขาไม่กินนมก่อนกินนมก่อน
แม่เนาะ เป็นซะอย่างนี้เนาะ
เออถอดไว้ก่อนมือเบอะ
คนละกล่องอ่ะ
ของบ้านมันคนละอย่าง มันจะมีตัวที่หางเหลืองน่าจะหมดยากหน่อยมันมี เออมันมี
บอกแค่เดี๋ยวเก็บไปอีกเก็บแค่ถูไว้กำลังเลยเนี่ยตรงเลย
ว้ายมันเยอะ
ในแกงสมตัว
มันเยอะไอ้ที่ให้ไปแบ่งให้ไปนั่นเดี๋ยวก็จะไปแบ่งให้แม่อีก
ขมขมไหม
เพราะว่ามันเยอะเกินไปแกไม่กินเยอะขนาดนั้นอ่ะ
กินผักก็เยอะไม่อ้วนหรอก
ไม่อ่ะ
มันไม่เอาก็อย่าไปบังคับมัน
เออไม่ได้ครับ กินผักไม่อ้วนหรอก
เด็กโกอ้วนชอบกินด้วยดอกแค่แต่ว่านี่มันเยอะไง
แกงต้ม นี่เวลาสมมติมีงวงไปเนี่ยเราตัดเป็นโคนงวงหน่อยไม่ต้องขมแล้ว ถ้างั้นมันก็แดดได้แล้ว
หมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
ใช่
โถ่เอ้ยได้น้อยกว่าเขาอีก
เออไม่ได้น้อย
<laughs> ตัวเล็ก
<laughs> ไปมาของแก้วเลยได้เยอะกว่า
ล้างสะอาดก่อนล้างสะอาดล้างล้างสะอาดน้ำเยอะแยะมันขังสองรูเยอะเนี่ยไปเลยล้างไหนเลย
เออ
หลังบ้านก็ได้แล้วแต่แล้วหลังบ้านก็ได้บางลม
ไหนไหนไหน ไม่เอาหลังบ้านตัวหมา
เออเนี่ยที่มีน้ำเลย น้ำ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 เลย
หนาว มือยังเย็นอยู่เลยอ่ะ มันไม่หายอ่ะ ไม่ได้แบบผมเนาะ
เรื่องน้องเดี๋ยวต้องตี
ไม่มีอ่ะมีแต่ที่รีดผมอ่ะ
ไหวอ่ะที่ติด ใหม่พอดี
กินอันนี้เหรอ น้องกินอันนี้นะ อ๋อ น้องกินคนเดียวเหรอกินนะ
เดี๋ยว แบบว่า คือแบบว่าเดี๋ยวจะเอาน้ำ ไว้รดต้นไม้ด้วยไง เอาหมดหัวก่อนเนี่ย
ไหนเนาะ เราต้องทำเนาะ
เนี่ยไอ้ปลากดก็เอาตัดพันไปก่อน
ไหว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  ไหว เออรู้ไหม
โอ้ยหนาว
หญิงอยากได้รอบ เรามาหย่อน เห็นว่ามีกุ้งแน่ๆเลย
ใครจะไปแอบกูอยู่เลย
เดี๋ยวเราทำเอาหย่อนหลบลงไปแล้วเราทำสายไว้ใต้น้ำไง ไม่มีใครรู้ เพราะว่าหน้าฝนก็ตกกันเนี่ยตกกุ้งไง พายเรือตกกุ้งแต่หน้านี้เพราะว่ากุ้งมันเห็นเบ็ด มันไม่กิน
ค่ะทุกคนนี่ก็ได้ เท่านี้นะคะ ที่จะเอากลับบ้านนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปแก้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แก้ด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ